พี่มิทีนจะมารับไปดูหนังเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนิวเตรียมตัวรอนะคะ
จะเอาสีไหนดีนะ
แต่งตัวสวยจะไปไหนคะเจ๊
ก็จะไปดูหนังกับลูกสาวฉันนี่สิเธอเฝ้าร้านนะยายชมพู่
คุณมิทีนเขาชวนคุณนิวเขาไม่ได้ชวนเจ๊สักหน่อยเจ๊จะไปทำไมคะ
ฉันอยู่แต่ร้านฉันก็เบื่อจะแย่อยู่แล้วฉันก็อยากจะไปเที่ยวบ้าง
เจ๊ก็ควรจะให้พื้นที่ส่วนตัวกับลูกสาวบ้างนะคะ
ฉันก็แค่ไปดูหนังกินข้าวด้วยฉันไม่ได้ไปกีดกันอะไรเขาสักหน่อย
มาแล้วครับ
โอเคค่ะ พร้อมแล้วไป
ไปะแม่ก็พร้อมแล้ว
อย่าบอกนะว่าแม่จะไปด้วย
ก็ไปสิมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะเพิ่งเข้าโรงแม่อยากดู โอ้แม่ลืมกระเป๋าไปรอที่รถกันเลยนะเดี๋ยวแม่มาแป๊บนึง
น้องนิวเป็นแบบนี้พี่ไม่ไหวแล้วนะ ตั้งแต่คบกันมายังไม่เคยอยู่กันสองคนเลย ไปไหนแม่ก็ไปด้วย พี่อึดอัดว่ะ
แม่มาแล้วจ้าไปไปกันเถอะ
ผมไม่ไปแล้ว
ทำไมล่ะคะพี่มิทีน แม่ก็แค่ไปด้วยทำไมพี่ต้องโมโหด้วย เรื่องแค่นี้เอง
งั้นนิวก็อยู่กับแม่เธอไปเลย พี่ไม่เอาแล้ว
พี่มิทีน แม่ ผู้ชายกี่คนแล้วที่ทิ้งหนูไปเนี่ย
โหสิบกว่าคนเลยนะลูกดีแล้วล่ะลูกเราจะได้รู้กันไปเลยแค่นี้มันก็ทนไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกลูกไม่มีคนเอาก็อยู่กับแม่นะ
สวัสดีครับน้องนิว
อ้าวพี่มิทีน
คุณแม่ครับ ผมไปเที่ยวมาผมไปซื้อของมาฝาก
ขอบใจมากนะลูกนะทีหลังไม่ต้องลำบากหรอกอ่ะมาเหนื่อยๆนั่งคุยกันก่อนลูกอ่ะนั่งพักก่อนนะ
พี่มิทีนไปเที่ยวสนุกไหมคะ
สนุกมากเลย แต่คิดถึงน้องนิวมากกว่า
ปากหวานจังเลย
เป็นไงมั่งลูกไปเที่ยวมา
สนุกครับคุณแม่
กินอะไรมาหรือยังให้แม่ทำกับข้าวให้ไหม
ไม่เป็นไรครับคุณแม่ ผมว่าจะพาน้องนิวไปกินข้าวข้างนอก
ดีเลยลูกดีเลยนิวนิวไปไปเดี๋ยวพี่เขาหิวข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ทากันแดดก่อนแป๊บนึงชมพู่ชมพู่อยู่ไหนชมพู่
ค่ะเจ๊
ไปกันเถอะค่ะพี่มิทีน
เฝ้าร้านเฝ้าร้านนะเดี๋ยวเจ๊ออกไปกินข้าวเดี๋ยวทากันแดดก่อนกันแดดมิซูมิเนื้อเจลลี่เฮ้ยเขาไปกันหรือยังเถอะชมพู่เขาไปกันหรือยัง
กำลังจะขึ้นรถค่ะเจ๊
เดี๋ยวรอแม่ก่อนรอแม่ก่อน มามามาทากันแดดเสร็จแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปกินร้านไหนกันดีร้านแถวนี้ก็อร่อยนะนิวออกมาก่อนแม่ตัวเล็กเดี๋ยวแม่นั่งกลาง มาเร็ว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 รีบขึ้นเร็วพี่เขาหิวข้าวไปไม่กินออกรถลูกเร็วไปไปไป ไม่ต้องเสียถุงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
มันดูลิปค่ะวันนี้วันนี้เอาลิปสีอะไรดีนะ คิดอะไรค่ะแม่ค้า
วันนี้แต่งตัวสวยจังเลยนะคะคุณพี่
วันนี้อารมณ์ดีนะคะคุณน้อง
<laughs> ทั้งหมด สองร้อยหกสิบแปด ค่ะคุณพี่
ฮะทำไมแพงจัง
ก็สี่อย่างสองร้อยหกสิบแปดไม่แพงนะคะคุณพี่
อ้ายไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นน่ะของฉันสองอย่างเนี้ย
ก็หนูหยิบมาจากในตะกร้าที่คุณพี่ถือมา
ฉันซื้อมาจากร้านอื่นเธอจะมาคิดเงินได้ยังไงมันไม่ใช่ของร้านเธอ
อะไรแต่งตัวก็ดีอย่ามาทำนิสัยลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้นะ
เอ๊ะอย่างนี้ฉันบอกว่าซื้อมาจากร้านอื่นพูดไม่รู้เรื่องหรือยังไง
นี่มันของร้านฉันเนี่ยราชาวิซีครีมบวกเซรั่มใช้แล้วหน้าใสไร้สิวฉันขายอยู่
มันไม่ใช่ของร้านเธอ
จะไม่ใช่ได้ยังไงแล้วก็เนี่ยเนี่ยเห็นไหมดากอนบัตสกาเจลเจลแต้มลดรอยสิวฉันขายอยู่ตรงนั้นน่ะไปดูเลย
เขาขายกันทั่วประเทศไม่ใช่มีแต่ร้านเธอที่ขายคนเดียวฉันซื้อแล้วฉันก็เดินมาตรงเนี้ย
ไม่จริงตอนที่คุณพี่เดินเข้ามาหนูไม่เห็นคุณพี่ถืออะไรเข้ามาเลยแล้วครีมสองตัวนี้หนูก็หยิบออกมาจากตะกร้าร้านหนูมันต้องเป็นครีมของร้านหนูเท่านั้น
โอ้ยยายแม่ค้าประสาทไปเปิดกล้องดูเลยไป นิวถึงเวลาจ่ายค่าเทอมน้องแล้วนะเตรียมเงินให้มันพร้อม
ทั้งงวดรถทั้งค่ากินค่าอยู่ค่าเทอมน้อง
ชมพู่เทอมนี้ตั้งใจเรียนหรือเปล่าอย่าให้เกรดตกนะเดี๋ยวฉันจะอับอายขายขี้หน้า
จ้าแม่
พี่คะแนะนำแป้งให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
นิววันนี้อยู่ทำโอไหม
ทำค่ะเจ๊ช่วงนี้ต้องรีบหาเงินค่ะ ชมพู่ตีสองแล้วยังไม่นอนอีกเหรอ
พรุ่งนี้มีสอบต้องรีบอ่านหนังสือถ้าเกรดตกเดี๋ยวแม่จะดุเอาแม่พี่นิวยังไม่นอนเหรอ
พี่ทำคลิปรีวิวอยู่น่ะจะได้เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
โอ้ย วันนี้หมดตุนเลยอารมณ์เสียไม่หมานเลยวันนี้โอ้
แม่ทำไมเป็นสภาพแบบนั้น
ชมพู่ ทำไมแกหัวฟูอย่างนั้นเฮ้ยนิว
เฮ้ยพี่นิว
สภาพแบบนี้จะไปทำงานยังไงเนี่ย
พี่นิวแม่เราไปเซเว่นกันเถอะ
เจลลี่ฟิตเยลลี่รสผลไม้ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจน ช่วยให้ผิว bling ดูสดใสรส mixed berry อร่อยสดชื่นแถมมีประโยชน์
อร่อยสดชื่นแถมมีประโยชน์
อย่าปล่อยให้ผิวโทรมมาเติมความสดชื่นให้ผิวด้วยเจลลี่ฟิตคอลลาเจน
ซองละยี่สิบบาทเองหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของเรา เย็นนี้ไปกินข้าวกันนะ
ไม่เป็นไรหรอกไปกินข้าวข้างนอกแพงจะตาย
เพื่อนหนูแพงเท่าไหร่พี่ก็ยอมจ่ายคนน่ารักของพี่ อุ้ยทำไมหน้ามันขนาดนี้
ก็อากาศมันร้อน
ชมพู่
แม่ค้ามีอะไรที่ช่วยลดผิวมันไหม
อ๋อมีมอยเจอไรเซอร์ของ The Original ตรงทางด้านนั้นนะคะ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีแดง
อยู่ไหนล่ะ นี่เหรอ The Original Moisturizer แล้วมันทายังไงนี่แม่ค้าคะ
อันนี้สวยเลยพี่พีคแบบนี้แหละ ตรงนี้สีน้ำเงินเนาะแล้วก็
ถามก็ไม่ตอบ
ชมพู่ยา
อะไรเล่า
จะทำอะไรนะ
ก็จะแกะดูไงมันทายังไงเนี่ยเป็นเนื้อยังไง
แต่เขาไม่ให้แก่นะ
อุ๊ยมีไม้พายให้ด้วย อุ๊ยเนื้อน่าใช้มาก
ลูกค้าแอบแกะสินค้าเหรอคะ
หนูบอกพี่แล้วว่าอย่าแกะอย่าแกะ
เฮ้ย
แอบแกะสินค้าในร้านแบบนี้ปรับสองเท่านะคะ
ที่รักทำไงดี
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจ่ายเองว่าแต่ครีมตัวนี้มันช่วยอะไรบ้างครับแฟนผมจะได้ทาถูก
The Original Moisturizer ที่เหมาะกับคนผิวมันเติมความชุ่มชื้นให้ผิวอิ่มน้ำช่วยไม่ให้หน้ามันเพิ่มระหว่างวัน
ว้าว
และยังช่วยเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าได้ด้วยนะ
เหมาะกับหนูเลยถ้ามันทำให้หน้าหนูหายมันโดนปรับกี่เท่า พี่ก็ยอมจ่าย
ขอบคุณนะที่รักหนูขอโทษนะที่หงุดหงิดใส่พี่
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โหทำไมผมหงอกมันเยอะอย่างนี้คันจังเลย ทำอะไรก็ไม่หาย น้ำพริกน้ำพริกตอนเที่ยงไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมร้านเปิดใหม่ถ้วยละห้าสิบบาทเอง
หนูไม่มีเงินสักบาทเลยพี่พร
โอ้ยงั้นเอาอย่างนี้มาถอนหงอกให้พี่พี่ให้เส้นละบาทตัวนั้นแหละน้ำพริกตัวนั้นแหละคันคันเป็นยังไงบ้างได้กี่เส้นละ
สิบเส้นแล้วพี่พร
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจี้ไม่เห็น
โอ้ยหงอกไปไหนหมดวะเนี่ยเหลือแต่ผมดำ จะถึงห้าสิบเส้นไหมเนี่ย รู้แล้ว
ได้กี่เส้นแล้วน้ำพริก
เก้าสิบเก้าเส้นแล้วพี่พรหงอกเยอะมาก
ฮะเก้าสิบเก้าเส้นโอ้ยไม่น่านะพี่คันถอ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 นเอาให้หมดเลยเร็ว
ทำอะไรกันน่ะ
เจ๊มา
อย่าบอกนะว่าอู้งานแล้วมาถอนหงอกกันอยู่นี่
ขอโทษค่ะเจ๊ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีหงอกก็เอาแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลไปใช้จะไปถอนให้มันเสียเวลาทำไม
ค่ะเจ๊ค่ะค่ะ
เดี๋ยวพี่พรเมื่อกี้หนูถอนได้สองร้อยเส้นจ่ายเงินมาเลยสองร้อยบาท
ฮะสองร้อยเลยเหรอ
ถอนแล้วก็ทิ้งกันมั่วแบบนี้เดี๋ยวนะไหนบอกถอนงอกแล้วทำไมถึงมีแต่ผมดำ
แม่เอาเอาหลานไป
แกจะไปไหน
ฉันเบื่อความจนฉันทนกับความจนไม่ไหวแล้วเลี้ยงหลานไปเลยฉันจะไปพัทยาเบื่อความจน
อ้าวน้ำพริกกลับมาก่อนน้ำพริกแกจะทิ้งลูกแกไปอย่างนี้เหรอ
โอ้ยอย่าปีนอย่างนั้นสิเดี๋ยวก็ตกล็อกพี่พรมาดูหลานหน่อยสิซนไปทั่วแล้ว
นิวนิวมาลูกมาขอโทษนะคะเจ๊ขอโทษนะ
แบบนี้คือไม่ไหวแล้ว พี่พรตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
ทำไมเหรอคะเจ๊
ทั้งทำงานทั้งเอาหลานมาเลี้ยงแบบนี้เจไม่โอเค
ยายไม่ได้ทำงานแล้วไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนซื้อนมให้กินนิวเอ้ย นิวอย่าดื้อนะลูกนะเดี๋ยวยายจะหาเงินซื้อนมให้ขายของเก่างวดนี้คงได้นมหลายกล่องอยู่
นี่จะยายเงินค่าขายของเก่า
ขอบคุณค่ะเจ๊ รอบนี้ได้ร้อยห้าบาทได้ค่านมหลานแล้ว เฮียคะช่วยซื้อใบกะเพราหน่อยค่ะเพราะได้ค่านมหลาน
ใบกะเพราเหรอมัดเท่าไหร่เลยยาย
มาละยี่สิบบาทค่ะ
หลานแล้วนะหน้าตาน่ารักจังน่าจะรุ่นเดียวกับลูกผมเลย
จ้าแม่มันทิ้งไปก็เลยได้อยู่กับยาย
อ่าเอามาหมดนั่นแหละสงสารเด็กมันเดี๋ยวผมเหมาหมดเอง
ขอบคุณนะคะเฮียแล้วร่ำรวยๆนะคะขอบคุณมากค่ะ นิวอย่าไปเล่นของเขาลูกมาเดี๋ยวยายพากลับบ้านนะไปยายขายของได้ตังค์แล้วเดี๋ยวยายพาไปซื้อนมนะไปกลับบ้านแล้วเถอะ มิทินมิทินเดี๋ยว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 แม่ว่าเจล่านี่เป็นแปลกๆเด้มาถ่ายรูปเฮาแต่ละมือเอาไปลงอีหยังเกิดเขาเอาเฮาไปเฮ็ดทั่วทีบสิเฮ็ดจังได
เพิ่นรวยก็ด้วย เล่าว่าเอาไปเฮ็ดทุทีทุแดนดอกนา แม่อยากกินชาเขียวปันอเมซอนมันฮ้อนนี่นะอยากกินน้ำเย็นๆแซ่บๆนี่นะ
พี่พรมิทีนกินข้าวเที่ยงกันยังคะ ใครกินอเมซอน
พี่สั่งมากินกับมิทีนค่ะ
เอาอเมซอนออกไปก่อนค่ะ วันนี้เจ๊ยังไม่ได้ลงคลิปเลยทำท่ากินข้าวกับซอสให้เจ๊หน่อยนะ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 อ่ะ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 เรื่องน่าหดหู่ใจของวันนี้นะคะทุกคนเจ๊เดินมาเห็นพี่พรกับมิทีนกินข้าวคลุกซอสเขาบอกว่ามีเงินแค่สิบบาทค่ะก็เลยซื้อข้าวมาแบ่งกันกินโอ้เป็นเรื่องที่เจ๊รับไม่ได้ที่สุดเลยเจ๊ก็เลยซื้ออเมซอนมาฝากนะอะ
ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่ถ่ายความน่าสงสารของสองแม่ลูกลงนะลูกค้าก็เยอะขึ้นมากเลยแถมในคลิปก็มีคนส่งของขวัญให้เยอะมาก
สวัสดีค่ะ ใช่ร้านเจนิวไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอดีว่าพี่เอาของมาฝากเครื่องใช้ไฟฟ้าข้าวสารอาหารแห้งเห็นเรื่องราวของพี่พรกับน้องเมทีนแล้วพี่สงสารมาก ขนของเสร็จแล้วขอตัวกลับก่อนนะคะ เป็นโชคดีของพี่พรกับลูกมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาเจอคนใจบุญแบบเจนิวอะค่ะ
มิทีนของที่เขาเอามาฝากน่ะเยอะแยะมากมายเลยเราจะเอากลับกันยังไงลูก
เจ๊ให้มาม่าคนละแพ็คส่วนที่เหลือเจ๊จะเอามาขาย
ฮะ